แรงไม่มีตกครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยด หนังสยองขวัญที่มาสร้างความหลอนไม่ใช่น้อยครับ และก็อีกหนึ่งตัวละครที่หลายคนนั้นต่างสะดุดตาก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าแย้มนั่นเองครับ เด็กสาววัยมัธยมที่อ่อนโยนจำต้องเปลี่ยนแปลงจากการถูกสิ่งลี้ลับเข้าสิงสู่ และทำเอาหลายคนนั้นต้องเปิดวาร์ปว่าเธอคนนี้ที่มารับบทแย้มนั้นคือใคร ซึ่งจริงๆแล้วก็คือน้องมิ้มรัตนวดีวงศ์ทอง นักแสดงวัย 18 ปีนั่นเองครับสำหรับมิ้มรัตนวดีนั้นนะฮะเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2547 ครับ และสาวมิ้นนะฮะจบการศึกษาชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์และม.ปลายจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทย์ 2 นั่นเองครับ ขณะนี้นั้นกำลังศึกษาชั้นปีที่ 1 ในคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับสำหรับเส้นทางวงการบันเทิงของมิ้มนั้นนะฮะเข้าสู่วงการในฐานะนักแสดงเด็กครับผมจากผู้จัดคนเดียวกับยอดยงศิลป์โดยปรากฏตัวในละครเรื่องแรกที่มีชื่อเรื่องว่าสี่ไม้คานและเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการละครทำให้เธอนั้นมีผลงานอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องฟากฟ้าคีรีดาวเลือดสุพรรณเพลิงพรางเทียนวาสนา Help Me คุณผีช่วยด้วย My Coach ตะลุมรักตะลุมบอล รวมถึงภาพยนตร์เรื่องธี่หยดครับผมที่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอครับที่เรียกว่ากวาดกระแสนิยมจากหลายคนที่ต่างเปิดวาร์ปกันครับปัจจุบันนั้นนะฮะน้องมิ้มนั้นเป็นนักแสดงอิสระครับและขณะนี้นั้นก็ได้เข้าร่วมออดิชั่นในรายการเรียลิตี้เรื่องนางร้ายไทยแลนด์นั่นเองครับสามารถติดตามผลงานของเธอได้ตาม Instagram ครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงครับที่ต้องจับตามองในฝีมือการแสดงของเธอนั่นเอง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ